FC ถามของช่องเขาอยู่ว่าทางติดต่อต่อทางใดอยู่ว่า
ติดต่อของข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อยบอกให้
ถ้าสิเอาเนาะ มีอันเฟซไลน์แล้ว แต่ข่อยบ่มีเฟซไลน์
ฝั่งไทยก็สั่งได้ ฝั่งลาวก็สั่งได้ เดี๋ยวราคา
เขียนเนี่ย เฮาเขียนเนาะดิ เฮาเขียน เฮา
ฮะ ต้องขี่รถ เอาไม่อ้วนเลยค่ะ
ไป
สบายดี
ไป
งามบ่เลย
ไป เอา
ให้ไม่อ้วนย่างบ่จ้ะ เจ้าของไปขี่รถ สิพาไม่อ้วนไปใช้ พาไม่อ้วนไปหาแม่ตู้บ่ แม่ตู้เห็นยังหรอ ตู้เห็นยัง เราจะไปตำมะฮุ่งกิน ไป สบายดีป้าลุงเด้อ เบิดสุโขสุคน มาพบมาพ้อมื้อนี้กับเฮากับลูกสาววิวรี่คือเก่า ใช่ลูกสาว สบายดีป้าลุงงามๆ ใช่ สบายดีงามๆ ด้วยค่ะ เห็นอะไรงามๆ เจ้านะ เสื้อผ้างาม เอ้ย แม่ยัง
แม่อ้วน
อ้วนไผ
แม่อ้วนเนาะ
อ้วนไผ บอกไหม อ้วนไผ
แม่อ้วนเนาะ
ชื่อหยัง
แม่อ้วน
เฮาหยัง นางหยัง
นางวิว
นางวิว ไปลงมานี่ฮอดเลย โอ้ย ขี่รถขี่ล่างให้แม่ได้ หาตู้นี่ก็ได้ ว้าว ตู้ทำอะไร ตู้ทำอะไรอ่ะบิว
ตู้ผักเห็น ผักเห็นสิหมก
ตู้สิหมกเห็น แม่นบ่ลูก เคยกินบ่หมกเห็น บ่เคย
ไม่มี ยังไม่ได้กินจักเทื่อ
อยากบ่
ว่าแม่นบ่เห็นคือ คือบ่เห็นมัน
อิหยัง
ยามมันจนพอนนะ
จักแล้ว เจ้าว่าแม่นจักแล้ว เห็นคือเห็นหัวปุ่มบ่ตุ
อันนี้หัวแหลมนะ
หัวแหลม จนพอนไปแล้วเนาะ
จ้ะ กระทางประตูแล้วมา
จักแล้ว
เราที่เย็นในป่ามันตัว นี่ก็ไม่เห็นมัน
โอ้ หนังมันคักแท้ตุ
แม่อ้วน
โดย
มาเบิ่ง
โอ้ย
เบิ่งกบ
กบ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 มาเบิ่ง โอ้ย
ซื้อมาเดี๋ยว
ไปซื้อมา ซื้อมา พ่อเป็นไทยนั่นแท้ ตู้ซื้อมา
หน่อย
เฮ้ย บ่จับ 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 บ่จับ
หน่อยหน่อยหนึ่ง
ข้าวเลยลูกจะมาเด้อ
บ่จับ โอ้ มีตู้ซื้อมาติ ถ้วยน้อยงามบ่ลูก ไผซื้อมาซะถ้วยนี่ ฮะ ไผซื้อมาถ้วยงามนะ อีแม่ โอ้แม่ใบเลี้ยงไว้แล้วพอ เต็มตู้พอดีงามพอดีสวย โอ้ยตำหงกินก่อน
แม่อ้วน
แม่ลูกพักอันนั้นมันออกงอกเลย ปลูกไว้
แม่อ้วนอยากกินไข่
อยากกินไข่ไข่อะไร ไข่อะไรคะ
เจียว
ไข่เจียวไปบอกไอ้เดียวไข่มาไปค่ะ อยากกินไข่เจียว อยากกินไข่เจียวเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
ใช่ก็ไปเอาแม่ไปเอาไข่เจียวไปเอาไข่มา
ใส่ ใส่
รอแป๊บ
ไปเอาไข่มานะ โอเค รอแป๊บดิ
บอกมันหลุดมือเด้อลูกเด้อ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่ไก่ก็เป็นไข่ไก่
อู้น้ำยังเหียง ทอง
ใช่ สักละ
ลุงดูลงเลย มันออกมาใช่ นี่เลย
คอยกวดน้ำจิ้มบ่
ถึงแล้วมันหย่อนมาใส่
นี่แหละไข่ เกือบหล่น
มันเป็นหลังกันยังด้วย
จะเวฟอันนี้ก่อน
รอดีกับได้
กระดูกทอด กระดูกหมูทอดเลย
มันเป็นแข็งก็ได้
เวฟไก่ก่อนนะลูกเรา
ใช่
เดี๋ยว
ชุบแล้วอ่ะ
สุกแล้วแต่เวฟให้มันร้อนจ้า รู้แล้วว่ามันสุกจ้า ให้เวฟมันขนม เอาเห็ดยังลูกนะ
ตู้จ้า
โอ้ย
ย้าย
ตู้จ๋า
ตู้มาน้ำเขา
โอ้ย กินอีกเหรอ
ว้าว
เดี๋ยวลงที่
ยังเหลือหลายอยู่เลย
ได้สองช่องกี่ตู้จะขายของช่องกี่
ฮะ เอาไปจังกินแล้วนะ ยาดอกไม่อ้วนก็ไม่ได้ยาลืมดอก จักคนจีอ้วน
ปวดแข้งปวดขา
บองบ่ มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
วันปวดเป็นอาทิตย์เย้มือ เอาไปแกะอีกหน่อย แกะตรงแบบแกง
อีหยัง
เอาไหม
ไม่ได้ทำ ก็ไปเปิดเสียง ไปเปิดเพลง
หน้าไต่หน้าลุง
แต่ บอกไปกัน มีอะไรบ้างจะกินกับส้มตำก็เอามา
ใส่แค่ไข่เท่านั้น มาอยากต้ม
โอ้ย อันทอดนะมันอ้วนได้ลูก แม่อ้วนนี่อ้วนคือแม่อ้วนนี่เจ้ามักบ่
มันไอ
งามบ่ลูก ยายยัง มา เจ้าเอามากินกับตำบักหุ่ง เจ้าบ่ต้องตัดหลายเด้อ
ก็บ่ได้หลายเนาะ ก็บ่ได้หลายเนาะ
บ่ได้กินแต่เฮิงแหละพ่อแม่พี่น้อง ต้นหุ่งจนสิตายปะ ต้นหุ่งตายปะ ก็เลยต้องกินค่ะ อ่านเพลงอยู่นะ ชิมก่อนนะคะ แซ่บหลายค่ะ
มาผังดิ
ฮะ มาใกล้ๆ สิตอกนี่ มันบ่แตก สิตอกใส่หน้าผากเจ้า เบิ่งแม่ใบต้มไข่ให้เลย เบิ่ง คือบ่เฮ็ดเองโลดบ่ ฮะ ถ้าแม่อ้วนบ่เฮ็ด คือบ่เฮ็ดเองบ่ ฮะ ทำไมถึงไม่ทำเองล่ะ ตำบักหุ่ง เฮาจะเอาไข่ให้ลูกสาวก่อนเด้อ นี่บ่ ข่อยเจียวใส่หม้อได้มื้อนี้นะ ใส่หม้อน้อย ใส่ลงไปเลย จวาด
มาเป็นขอผักเลย
ฮะ แล้วก็ย่อไปแล้วแหละ ไข่ให้ลูกอยู่ ย่อไปเลย ยกไปเลยอ่ะ ติ๊บข้าวอยู่พุ่นก็มีได้ หมดกินเนาะ เจียวไข่ วันนี้เจียวไข่ใส่หม้อนะคะ อึ๊บ นี่ ให้ลูกสาว ลูกสาวอยากกิน ไม่ยอม แม่ให้กินไข่ต้มก็ไม่ยอม จะกินไข่เจียวให้ได้ ไปละบ่นะ เรียบร้อย ไข่เจียว ใส่หม้อ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีกระทะได้พ่อแม่พี่น้อง สาวทองมักแบบซี่ <laughs> สาวทองขี้คร้านล้างกระทะ นี่เรียบร้อย ไข่เจียวนางงามข่อย ไป สบาย กินถ้ามันเน่าแล้วก็ได้
อันนั้นว่ามาใน
อะไร 6 โมงละ
แม่บ่ได้ดำน้ำเรือเจ้าหน้าใหญ่บ่ไถบ่ได้
อะไรโอ้ย
ตำหุ่ง
ตำหุ่งกินข้าว ไปกินบ่ แซ่บบ่ ไข่เจียวกันเห็ดนะ อีหยังนี่
แซ่บเอาข่าวใช้แล้วลูก
นั่งเก้าอี้จะดีบ่
เอากัดกัน
เบิ่งแม่สิซับให้
จะมาทางใดเจ้า
ลูกเพิ่นบ่ยอมไข่ต้ม
สิมาตรงมายัง
อยากกินไข่เจียว ไข่เจียวให้ได้ เอามา
เอา
ข้าวแล้ว
เพื่อนดีเลยเฒ่า
พ่อจังเห็นเพิ่นไปเนาะ
เอาอยู่เห็นบ่เฒ่าแม่แต่ว่าคิดในใจคือดอก
อยู่แล้ว ของยังบ่จักตะกี้
เอาใจยังบ่จัก
บ่
จักแต่มาผู้ใด
บ่ บ่จักอันนี้เนี่ย
บ่มาก่อนเพิ่นน่ะ
มา มากินข้าว
ฟัง
เอาหลายๆ หิวได้
ใกล้เพิ่นสิไป
กินนี่
<laughs>
เอาลูก ยังลูก
เบิ่งแม่ให้แม่
ใช้น้ำ
มาบ่ได้เห็นไผ
ใช้น้ำ
เอายัง
ใช้มาใช้ค่ะเจ้า เพิ่นเอาไปแล้ว เอาคือปล่อยไว้เนาะ
3
3 โมงแล้วเนาะ
ฉันเด้
ลืมเพิ่ง
ใส่แล้วไปนี่เลย โอ้ ใส่เว้ย
ยัง
มาเอาไปก่อนเลยเนี่ย เออ
เอา
ยันว่าเพิ่นว่ายันเพิ่นลืมเลย เออ
จดไว้
เขาจดไว้นั่นว่า
เออ จดไว้ เอามา
เออ ดีเลย
บอกว่าคือว่าคือเนี่ยคือแหละ
ไปสวัสดีจ้า
แล้ว
สวัสดีเด้อป้าลุง
คือเลย
เก็บไปเลย
ข่อยบ่เฮ็ดอ่ะ ขึ้นฮะ
คนเค็มแต่มื้อน่ะ แล้วก็บอกว่า
ไข่บ่เค็มบ่ล่ะ
เออ ป้าเอ็ม อันป้า
ดีแล้วมันเค็ม ถ้าบ่เค็มมันบ่ได้เห็นสดมันแหละ
เราบ่อยาก
กินได้เลย จับมือ ไอ้ไว้เลย
มาเหยียบตีน
มาเที่ยวหนาผู้สาวคนแล้วเนาะ มาเลยพอแล้ว ยังน่ะ ยังเห็ดยังจึงลึงยังงงอยู่กะ
เรามาปีหน้า เดี๋ยวมันขี่รถจักรออกไปหาเอื้อยเองนะจ๊ะ
เราจะมาลิ้น
เอาหิวดีนี่
จริงมากผ่านกูอยากไปลาบค่ะ จริง
ยัง ยังไปแกะ
กินมาเลยแล้วไก่เนาะ
กินเลยไก่
มาเลยวันนั้นเลย
ไก่ไม่ได้
มาเลย
เห็นที่ยืน
ยัง
เอ
บ่มีถามนั่นบ่
ไหน
วิ่งมาหรือว่าสอง
กินไม่จบ
จะเห็นมา
กินข้าว
อืม
กินตอนไหนวะ
กินตอนกินแล้ว
บ่เห็นหรอก
คุยแต่จะกินไม่ได้
กินนะ
ก็จะกินหวย
คือมาเมื่อกี้
ไม่จ้ะ
มันตัวใหญ่เพราะ <laughs> ยังกาคอ
มือเดียวหยับเลย
ไม่ตัวใหญ่
กินนะ
แต่ว่ามันคือหยับมุนๆอะ
ยันมันทานแล้วแบบดีมันดีดปาก
ยังไม่
ตีมันแตนแน่
พอมาถือสิ
ว่ากินมันแตนนะเห็นนี่ยังว่า
ตีนไก่ดิ
มันแตนไขมันมันหลายวัน
เย้ได้ปลาไข่จะไหนลูกมากินมันลูก
ให้บ่ตับหัวให้บ่
ยัง
ยัง
โอ้ย
เอ้า
ดูแต่ว่า
ยังไม่
เอาเลยไปไล่ไม่ไปไล่
ไปหาขี้กระเดือนเด้แบบนี้
มันไปเบิ่งไปเบิ่งเฮ้ยยังไง
ให้คืออยู่แล้ว
เฮ้ย
อืม
เอ๊ะแม่งนะ
แบบนี้บ่ย่านได้เฮ็ดให้หมู่ไปเบิ่งชื่อได้ยัง
ไม่กรอบ
เจ้าอย่าจับเด้อมันกัดมือได้แม่งยัง
เออ
มันกัดอันนี้
มันโอเค
ชิ้นขาดเอาได้ค่ะ
เอ้ยมาพ่อเนี่ยป้าเบิ่งอยู่ห่ะไป
บ่ได้กินตำหุ่งแต่เฮิงแต่ต้นหุ่งมันสิตายป้าเลยค่ะ
บวมน้
ตำก้อนมือมันสิตายป้าละ
มันจะตายเนาะไปดู
มันล่มเลยนะยอตื่นตั้งเลย
เป็นนั่นเป็นยังเป็นห้อม
หนังเรา
บวมนะ
ฝนตกคู่มือตอนนั้นเลย
เองได้คือแต่เจ้าเนาะ คนคนนั่นครับ
ถ้ากาแฟเด้อ
เขาเห็นเป็นคลิปมันตั้งในหัว
ไม่ต้องใส่
คนละอัน
ใส่ที่คาดผม
เฮ้ยเนาะ
ไม่ดีทุกอย่างกินแล้วหายเบิด
อันนี้กินแล้วหายเบิดที่เกาะที่ก้าทั้งเททั้งขา
แม่หายปวดเข่าปวดขากระเช้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลย
เจ้า
ฝั่งไทยฝั่งลาวติดต่อเข้ามาได้
ยังลูกเอากระยามันเร็วเลยหันไปเองมันผูไป
เจ้า ไปกินหมด
กินตอนเช้า พยาก
ลดหุ่นบ่
เห็นเบิดไว้ก็ได้ทุกเวลา
ไปลดหุ่นบ่
บ่ได้ลดหุ่นแล้วกินดีก็ย่างแล้ว
เจ็บเข่าเจ็บขา ตาพางเจ็บเอวโลก้ากินได้ กินแล้วลงไปลกคือเก่า
เจ็บคือเก่า
เจ็บคือเก่า กินแล้วแซ่บแน่นอน แม่เขากับคนละกินเนี่ย
กินได้โลกาเจ็บเอวคือเก่าแล้วอ่ะติ
แม่มันเนี่ยก็บ่เป็นอย่างนี้เจ็บเนาะแนวก้มมันนู่นเว้น
หอมหอมเลย
ความทนอยู่เนาะ
เอาบ่ค่ะลูก
เนาะ
กินแล้ว
ตามหน้าได้ผมลูกกล้าดิ
ตากแดดตากแดดตากฝนตากแดดเด้เนาะก้มเจาะเจาะอยู่บนมือเว้นว่าบ่เจ็บใช่คน
ต้ม
บ่เจ็บแปลกๆแล้วเนาะ
เนาะ
อุ้ยเนาะ
แม่นี่แล้วก็ยังมาคือว่า
แนวก้มบ่
เขาบอกมันทนอยู่เนาะเขาบอกกระดูกเขานี่เนาะ
จักชั่วโมง จักชั่วโมงเจ็บก็มันก็เป็นยามซื่อเนาะ
หุ่นหน้าใหญ่วะเพื่อที่แล้ว
คือว่าคันเข้าขึ้นมาอยู่ที่มันก็บ่ได้เจ็บหั่น
เดี๋ยวลูก
เจ็บลงก้มเนาะ
กินแล้วมีแห้ง
ปักก่อนเพื่อธรรมดาเนาะ
แซ่บลงไปโลกก้ากะเจ็บแมวคือเก่าแล้วเนาะ
มันก็พอมาก้มมันก็เจ็บอยู่มันก้มบ่
เจ็บเอวคือเก่าล่ะ
มันก็
FC ถามเขาช่องเขาอยู่ว่าทางที่ต่อต่อคืออะไรอยู่ว่า
พี่จองข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อยบอกให้
อืม ในอ้วนอ่ะซิมีอันเฟซไลน์แล้วแต่ข่อยบ่มีเฟซไลน์แล้ว
ถ้าที่เอาเนาะ ฟังไทยก็สั่งได้ ฟังลาวก็สั่งได้ เดี๋ยวราคาเว่าหลังไหม ถูกใจแล้วลดให้ บ่ถูกใจราคาคือเก่า
ทางชุบเลยว่าทางคุมเลยว่า
บ่จะดีแน่ใจ
บ่หยอกอยู่เนาะ
เอาไปกินมันรู้
แซ่บกินแล้วแซ่บ
แต่ว่า นั่นบ่จัก
อะไรอ่ะ
เงินลาวเฮา200,000เช้า
มันข้าวบ่
อืม
เด้น่ะ
มันบาท300
อืม
โอ้ดีจัก
ดี
เจ็บแน่
มันตุ้ยบ่วะ
อืม
ว้าวมันถามเนาะนะ
ยังลูก
มันไหนพ่อจะเด้ อีนี่
ระวังเขียนสิระวังเจ้าว่าชักโซงไหม
ได้ลูกเจ้านี่เขียน
เอ้ยมีแต่ชุนอยู่แล้วว่า
เลข เลขเก้ามันเฮาว่าเลขห้า
เขาถามนะไพ่ว่า ไพ่จะเบิ่งออกว่ามันเป็นจับเบิ่งออกแล้วเราคนบ่เป็นหนังสือก็น่าได้เบิ่งบ่ออกแล้ว
ระวังชักโซงนะแบบนี้ดีไหม
บางโตก็เฮ็ดขอดมากคือเลขห้า เลขเก้าเพิ่น
สองแสนชาก็ต้องเห็นจุดนี้ใช่เป็นตัว
เห็นยังเขาเขียนเนาะดิ เขาเขียนเขาอ่านเองจักบ่คือกูเขียนกับผู้นี่
ใช้ซองแล้วว่าโอ้ยตายแล้วใช้ซองว่ะ
มันยังเด้เขาว่าเอากูจักอยู่ว่ากูเขียนว่ะ
ถ้าสองมันจึงไม่ได้ชุนเนาะ
ถ้าเช่าสองมันไม่เลขศูนย์
เห็นใจเนาะ
อันนี้มีเลขศูนย์ข้างหลัง
ไพ่ได้ชูนลายแล้วไพ่มันงงเหมือน
อ๋อบ่ไอ้เลขศูนย์ฉันก็งงเลย
แล้วอยู่ทางกลางแล้วว่า
อืม
เนี่ย
ใช่ใช่
ใช่แล้วบอก ถ้าทางกลางมันก็
เฮ้ย
202,000เลย
ใช่
ไปแล้ว
ดีสต็อกมัน
พอละ เอายัง บ่เฮิงแน่จังได้ยินเสียงไห้
เว้าเขาให้เขาร้องเพลง
เอาต้มตรงไหน
โอ้ย มา มากำลังกิน
โอ้ย สบายดี ต้มตรงไหน
มาแบบซี่ก็คืออยู่ มาดมข้างในนี่ก็ได้ เห็นว่าดมก็ให้ดมนำ
ต้มแต่เช้าเพิ่นบ่ได้เอาอันอุ่นแล้ว แต่ว่ามันเย็น
ในยัง
แมงงัว
งัวน้อยบ่เฮ้ย
หน่อยแล้วมาถึงหน่อย
ยังกินข้าวทุกอย่างที่เราบอก
บ่เป็นหยังที่ละ
จะได้กินบ่จะจุ่มนี่
นี่หั่นให้แน่
หั่นเลย เอายังหั่น
อ่ะ
โอ้ย มันต้องหั่น
เปื่อยสำคัญ
เปื่อยแม่
อะไรอ่ะ
จำเห็นด้วยเลยเนาะ
บ่ได้ว่าจะลดหุ่นดิ
ขี่มัน
บ่
แม่น
บ่ได้ว่าจะลดหุ่น
แม่นจะบ่เฮ้ย
แม่น
เพิ่นกินนะ
หยัง
ว่าบ่ได้ว่าจะลดหุ่นเนาะ
เอาก็ว่ากิน อันนี้มัน
กินมะม่วง
อาหารนี่มันบ่ได้ลดอ้วนพุ่น แมงแตนพุ่น
ทอดเทศมันมินแถวนี้บ่ได้อ้วนดิ
บ่ ไปเว้า อันนี้มันไขมันกับไขมันดี
แต่เราบ่อยาก
อย่างนี้ลูก อย่างนี้
ยังเถียงกันยังบัดนี้
ไปได้บัดนี้
ตายพี่
ยังได้ยังพิง กล่องเป่าไอทิศนะ
กินได้แต่เนี่ย
ได้จ้องนี่ นี่ได้นะจ้อง
ไปเด้อ บ้านไผบ้านมันเด้อ กูมุกขอบใจหลาย
ที่หน้ากล้องที่หน้า
ขอบใจ
แล้วหรือเปล่า แล้วบ่ดำนา
มันจะได้เกิดบ่
รถไถให้ขับแค่
เพิ่นเนี่ย
ไว้ เพิ่นน่ะเกิบน้อง แต่เพิ่นน่ะบ่ให้เอาให้น้องน่ะเกิบเพิ่น
เอาอีด่าสลับกันเลยลูก
เจ้าเกิบเจ้าให้น้องลูกหล่ะ
สีเหลืองให้น้องพิง เจ้าเกิบน้องพิง ใส่เกิบ
น้องเพิ่นเว้ย
จริง คือมันจะ
หยัง
ยังตู้ให้ตู้ซื้อมาบัดนี้
เอาบ่
ช่วย
มา
ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางนั้นเด้อ โดย
เด้อ ไปหน้าก็เด้อ เด็กเด้อ
ได้ยิน
ทางไหนลุงช่างนะนางเอ้ย
ไปหน้าก็เด้อ
ทางนั้นเห็นกันในที่แล้ว
มีหยังอะนะ
น้องเนยไปบ่
ใส่เกิบกับบ่ถืกข้างอีก
แม่มาสัญญากับ